สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนสิงหาคม 2023 นะคะ ชาวราศีพิจิกวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีพิจิกนะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกเลยนะ ผู้อ่านก็อยากจะขอพรจากเหล่าเทวดานางฟ้านะคะ Archangel อยากจะขอพรให้กับชาวราศีพิจิก หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะ ขอพรจาก Archangel นะคะ มาแล้ว Outdoor ว้าว ถึงเวลาที่จะต้องออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เหมือนกับถึงเวลาที่คุณต้องออกไปสัมผัสธรรมชาตินะคะ ออกไปท่องเที่ยว ออกไปเปิดหูเปิดตาอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าคุณได้เดินทางได้ท่องเที่ยวหรือออกไปเที่ยวข้างนอกนะ สัมผัสธรรมชาติ พลังของคุณจะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ จะมีพลังงานบวกเพิ่มขึ้นนะ คุณอาจจะต้องมีการเดินทางหรือทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่ต้องออกไปข้างนอกออกไปสัมผัสกับสิ่งนั้น ออกไปพบเจอสิ่งนั้นนะคะ สัญญาณเหมือนเป็นลักษณะของการเดินทางเลยนะ พลังสัญญาณออกมาสวยมากนะคะ ชาวราศีพิจิก ต้องเดินทางนะคะ พลังจะดีมากๆนะ คราวนี้ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะคะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีพิจิกนะ ผู้อ่านขอสับเลือกไพ่ให้ก่อนนะคะ สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพลังงานกันนะ สามไม้เท้านะคะ โอ้โห สามถ้วย สัญญาณดีมาก สองเหรียญนะคะ 8 ดาบ แล้วก็ The World กรีดยาวๆเลยพลังดีมาก สัญญาณการเดินทางมาจริงๆด้วยนะคะ พลังงานของชาวราศีพิจิกนะ สัญญาณ3ถ้วยดีงามนะคะ บางคู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานก็ได้นะ การได้ออกเดทกับใครที่คุณรออยู่นะคะ 3ไม้เท้า มีสัญญาณของการ รียูเนียนด้วยนะ การกลับมาของใครบางคนนะคะ สัญญาณออกมาว่าชาวราศีพิจิกนะ บางคนอาจจะกำลังรอคอยการกลับไปคืนดีกับใครคนหนึ่งนะคะ คนในอดีตของคุณนะคะ หรือคนที่มีประเด็นอยู่ก็ได้นะ กับอีกทางหนึ่งคือคุณกำลังรอคอยที่จะพบเจอคนใหม่ คนทางไกล หรือคนที่มีการสื่อสาร มีการแชทพูดคุยกันนะคะ สัญญาณสามไม้เท้าออกมาเนี่ย มีทางเลือกเข้ามานะคะ ชาวราศีพิจิกอาจจะพบทั้งคนเก่าและคนใหม่ในช่วงเวลาเดียวกันก็ได้นะคะ มีสัญญาณว่าคุณจะได้ออกเดทนะ บางคู่ก็มีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานด้วยนะคะ อาจจะมีคนหลายคนเข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วคุณจะต้องมีการแบบสับเวลาสับรางอะไรแบบนี้นะ จะมีหลายๆคนเข้ามาแล้วคุณจะต้องมีการบริหารจัดการเวลานะคะ แล้วก็ต้องมีการเลือกด้วยนะ เพียงแค่ว่าตอนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกอาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้ลองพูดคุยกับคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ว่าใครที่จริงจังกับคุณนะคะ จริงจังถึงขั้นแต่งงานนะ สัญญาณออกมาว่าคุณจะมีการเดินทางเพื่อที่จะพบเจอเขาคนนั้น การเดินทางจะทำให้คุณได้พบเจอคู่ครองนะคะ The World ขึ้นมาเนี่ย จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณกำลังปิดตาแล้วอยู่ท่ามกลาง8ดาบอันนี้นะคะ น่าจะมีความกลัวความกังวลอยู่นะ ในเรื่องของการเลือก หรือในการรอคอยใครคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ 8ดาบเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่อยู่ห่างกันก็ได้ อยู่ห่างไกลกัน มองไม่เห็นกันนะคะ แต่หัวใจจะสัมผัสกันได้เสมอเลยนะ ความรู้สึกบางอย่างของคุณนะคะ จะเป็นเซนส์ที่อาจจะนำทางคุณให้คุณได้เลือกคนที่ใช่ เมื่อคุณมั่นใจแล้วคุณจะมีการเดินทางไปพบเจอเขาคนนั้นนะคะ สัญญาณ The World ขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะคะ คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไปพบเจอคู่นั่นเอง ชาวราศีพิจิก สัญญาณของตัวคุณนะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คนที่เข้ามาก็พยายามที่จะ ครองหัวใจคุณเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณเลยนะว่าคุณจะเลือกใครนะคะ ความรู้สึกของคุณจะตอบได้นะ ชาวราศีพิจิก ว้าวมาก พลังดีๆนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังสัญญาณของชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ มาดูสัญญาณพลังงานของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนสิงหานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ มาแล้ว โอ้โห The Magician นะคะ หรือว่า The Witch นั่นเอง คุณจะมีการตัดสินใจอะไรที่ถูกต้องและชัดเจนนะ สัญญาณพลังงานเหมือนกับว่าคุณมีมนต์วิเศษเลยนะคะ ในการที่จะจัดการทุกอย่างนะ ให้ลงตัวให้ชัดเจนนะคะ มาแล้ว Green Man นะคะ หรือว่า The Fool คุณจะมีอิสระ ในการที่จะเลือกในการที่จะตัดสินใจอะไรต่างๆในชีวิตนะคะ คุณพร้อมเดินทางด้วยนะ The Fool เป็นการเดินทางตามแรงปรารถนาของหัวใจนะคะ มีสัญญาณการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีพิจิก โอ้โห ราชาถือเหรียญนะคะ แล้วตัวคุณมีการพัฒนาตัวเองจนมั่งคั่งมั่นคงนะ ตัวคุณพร้อมแล้วนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพียงแค่รอคอยใครคนนั้นคนที่ใช่ของคุณนะ สัญญาณการตัดสินใจปรากฏขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครหลายคนเข้ามาในชีวิตคุณในเวลาเดียวกัน จะเริ่มตัดสินใจนะคะ เลือกคนที่ใช่ของคุณนะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณพลังงานเขาคนนั้นหน่อยนะคะ คู่ของชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้างช่วงเดือนสิงหานะ มาแล้วสี่ถ้วย เหมือนเขารอคอยคุณอยู่นะคะ หัวใจรักของเขาไม่สามารถที่จะมอบให้ใครได้อีกเลยนะคะ รอคอยจนแบบเมื่อไหร่จะมานะ เมื่อไหร่จะเจอกันนะคะ หัวใจเขาไม่สามารถมอบให้คนอื่นได้เลยนะ คนคนนี้ คนคนนี้มีเสน่ห์มากด้วยนะคะ มีคนพยายามที่จะมอบถ้วยความรักให้เขานะคะ แต่เขาก็ไม่สนใจอ่ะ เขาสนใจคุณนะ โอ้โห The World ขึ้นมา เขาคือคนคนนี้นั่นเองนะคะ เป็นสัญญาณที่คุณทั้งคู่อาจจะอยู่ไกลกันต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อาจจะอยู่คนละซีกโลกก็ได้นะ หรืออยู่คนละ time zone นะคะ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะคะ คุณจะมาพบเจอกัน จะมีสัญญาณที่คุณจะเดินทางมาพบเจอกันนะ คู่นี้ พลังสัญญาณสวยมาก ขึ้นมา2ครั้งนะคะ The World พลังงานไม่ธรรมดานะ ชาวราศีพิจิก ถึงเวลาที่คุณต้องเจอกับเขาแล้วนะ คนคนนี้ เจอเพื่อว้าวมาก สี่ไม้เท้า เจอเพื่อแต่งงานนะคะ เจอเพื่อครองคู่กัน เจอเพื่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะ คนคนนี้มีสัญญาณที่เป็นเนื้อคู่นะคะ Soulmate Twin Flame กับคุณนะคะ สี่ไม้เท้า สัญญาณความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาคนนี้กำลังรอคอยอยู่ รอคอยการที่จะมาครองคู่กันนะ พลังสัญญาณสวยมาก เวลาที่ได้อยู่กับคุณนะคะ เขาจะมีความสุขมากๆ ผู้อ่านขอเปิดขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีพิจิกหน่อยนะคะ เขามีลักษณะอะไรยังไงบ้างนะคะ ที่อยากบอกนะ ขอเปิดขยายสัญญาณนะคะ มาแล้ว โอ้โห ราชาถือไม้เท้า เขาค่อนข้างหัวร้อนนะคะ คิดถึงคุณมากเลย กำลังรอคอยจังหวะเวลาที่จะเจอคุณนะคะ รอคอยคนไกลนะ สัญญาณออกมา ค่อนข้างจริงจังมากๆด้วยนะคะ คนคนนี้ ถ้าพุ่งมาได้จะมาแล้วนะคะ จะมาหาคุณ โอ้โห The Empress เขาจะเป็นที่รักของคุณด้วยนะ และคุณก็จะเป็นที่รักของเขาเช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้ เขาจะเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของคุณเลยนะคะ จะครองหัวใจคุณว่างั้นเลย ว้าว โลกทั้งใบให้เธอคนเดียวประมาณนั้นนะ เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบในที่นี้ค่อนข้างชิลนะ เขาคนนี้น่าจะแอบส่องคุณนะคะ แอบมองคุณอยู่ตลอดเลย แล้วก็อยากที่จะจองคุณไว้อะ เขาหวงคุณมากนะคะ เขามองคุณแล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณเนี่ยไปมีใครนะ เขาหวงคุณมากๆด้วยนะคะ คนคนนี้ ชอบส่องชีวิตคุณนะ เป็นห่วงคุณว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ 6 เหรียญนะคะ ว้าวมาก คนคนนี้เป็นสายเปย์ด้วยนะ เขากับคุณนะคะ มีลักษณะของการให้และรับ เป็นรูป Infinity เลยนะ นั่นหมายความว่าคุณจะดูแลกัน คุณจะช่วยเหลือกัน support กันนะคะ เป็นคู่ที่มีศีลเสมอกันด้วยนะ พยายามที่จะดูแล พยายามที่จะเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันนะคะ พลังงานดีมากๆ เขาคนนี้เป็นคนใจดีด้วยนะ เป็นคนใจบุญสุนทานอะไรอย่างนี้นะ ผู้อ่านอยากจะขอขยายสัญญาณเขาคนนี้นะคะ คู่ของชาวราศีพิจิกนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง มาแล้ว โอ้โห The Devil ว้าว สัญญาณออกมาบอกเลยว่าคุณเซ็กซี่มากๆนะคะ สายตาของเขาก็เซ็กซี่มากๆ เหมือนคุณกับเขาจะตกหลุมรักกันนะคะ เขาบอกเลยว่าเขาตกหลุมรักคุณ และไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาท้าทายระหว่างคุณกับเขานะ อุปสรรคหรืออะไรก็ตามที่เข้ามา เขาจะยื่นมือมาหาคุณเสมอเลยนะคะ ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอยากขอโอกาสจากคุณด้วยนะ มีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามที่เข้ามา เขายังมีหัวใจรักที่มอบให้คุณอยู่เสมอ และเขาอยากจะขอโอกาสจากคุณนะคะ ว้าว อีกใบหนึ่ง The Fool นะคะ พลังงานเดียวกันกับคุณเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากเดินทางมาหาคุณ ตามแรงปรารถนาของหัวใจนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาเป็นอิสระจากพันธนาการอะไรบางอย่างในชีวิตแล้ว และเขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ เหมือนเขาหลุดจากความท้าทายหรือว่าอุปสรรคอะไรต่างๆที่คอยผูกมัดเขาอยู่นะคะ ตอนนี้เขาเป็นอิสระ เจ็ดดาบ โดยเฉพาะกลางคืนจะคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ อยากพุ่งมาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ เหมือนนินจาเลยนะ อยากพุ่งมาหาคุณอย่างรวดเร็ว ว้าว สองดาบ เขาจะเลือกคุณและเขาเลือกด้วยหัวใจด้วยนะคะ เลือกด้วยความรัก แม้ว่าในหัวใจอาจจะมีความกลัวความกังวลอยู่บ้างนะคะ แต่เขาก็เลือกแล้วนะคะ เลือกด้วยความรักเลย ปิดตาแล้วก็ใช้หัวใจในการนำทางนะคะ ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่เขามอบหัวใจให้คุณทั้งหมดเลยนะ เขาจะกล้าทำอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ ทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจนะคะ ที่มีคุณอยู่นะ พลังงานดีมากเลยนะคะ ความรักมาเต็ม คราวนี้ผู้อ่านอยากจะขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกและความสัมพันธ์นะ ว้าวหนึ่งดาบ คุณจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตใหม่อะไรที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ชีวิตของคุณทั้งคู่ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเกิดการปรับเปลี่ยนเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้นะหนึ่งดาบเนี่ยคือ กำลังได้รับชัยชนะนะคะ เอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ เป็นชีวิตใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ โอ้โห แล้วเด็กถือดาบอีกนะ คุณทั้งคู่ จะใช้โอกาสนี้ร่วมมือกันในการที่จะเอาชนะอุปสรรคนี้ไปด้วยกันนะคะ ตามแรงปรารถนาของหัวใจนะคะ ตามเสียงเรียกร้องของหัวใจนะ โอ้โห สัญญาณสามเหรียญนะคะ เป็นสัญญาณของ การเจรจาสื่อสารพูดคุยนะคะ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ สัญญาณเนี่ยเหมือนกับว่า จะมีความกล้าที่จะเสนอหรือว่ายื่นข้อเสนออะไรบางอย่างนะคะ ที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ของคุณทั้งคู่ ไปยังทิศทางใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ จะมีการพูดคุยปรึกษา ร่วมมือกันนะคะ เพื่อที่จะจัดการสิ่งนี้ให้สำเร็จให้ได้นะ ความกล้าของคุณทั้งคู่ที่จะทำให้เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นี้เป็นไปตามสิ่งที่วางแผนกันไว้นะคะ หรือสิ่งที่ตั้งใจไว้นะ พลังดีมากเลย เป็นพลังความร่วมมือของคู่รักนะคะ ของคนรัก ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะ มาแล้ว โอ้โห ราชาถือถ้วยนะคะ ความรักที่มั่นคงแล้วก็พร้อมมอบถ้วยความรักให้แก่กันนะคะ พลังงานสวยมาก 8 ไม้เท้า สัญญาณ Soulmate Twin Flame มาเต็มเลยนะคะ คุณทั้งคู่จะมีการเดินทาง จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตและมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเป็นลักษณะของการสื่อสารทางไกลก็ได้นะ การสื่อสารที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันทันทีนะคะ ระหว่างคุณสองคนนะ จะมีลักษณะของการพูดคุยกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีเรื่องของการเดินทางเพื่อมาจัดการเรื่องราวต่างๆนะคะ เหมือนกับว่าความรักเนี่ยพร้อมอยู่แล้วในหัวใจเพียงแค่จะลงมือจัดการให้สำเร็จอะไรแบบนี้นะ โอ้โห Justice ขึ้นมากรีดยาวๆเลยนะคะ นี่คือโชคชะตาของคุณทั้งคู่นะ โชคชะตาของชาวราศีพิจิกและคู่ของคุณนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว เป็นเส้นทางของพรหมลิขิตนะคะ โชคชะตาลิขิตให้คุณเนี่ยได้มาลงเอยกันนะคะ จะมีการเดินทาง มีการสื่อสารนะคะ และมีการลงหลักปักฐานเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะ พลังสัญญาณสวยมากๆ ว้าวมากเลยนะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่คู่ควร และเป็นคู่ที่มีศีลเสมอกันนะคะ ทัดเทียมกัน เท่าเทียมกันนะ พลังสวยมากๆเลยชาวราศีพิจิก คราวนี้ผู้อ่านอยากจะขอพลังงานจาก Romance Angel นะคะ Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีพิจิกบ้างนะ ในช่วงเดือนสิงหานะคะ มาแล้ว Attraction คุณมีแรงดึงดูดมาหากันนะคะ พลังความรักจะเป็นความโรแมนติก ความรู้สึกที่ส่งถึงกันนะคะ จะมีแรงดึงดูดเข้ามาหากันนั่นเองนะ เพราะสัญญาณ Soulmate Twin Flame ขึ้นมานะคะ จิตวิญญาณครึ่งหนึ่งของกันและกันประมาณนั้นจะดึงดูดกันเข้ามาให้ลงเอยนะคะ Forgiving and Learning นะคะ จะมีการเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยนะ เพื่อที่จะเยียวยาอดีตนะคะ ให้อยู่กับความรักความรู้สึกในปัจจุบัน นั่นหมายถึงโอกาสการให้อภัยนะ สำหรับใครบางคนนะคะ สัญญาณขึ้นมา ถ้าคุณเรียนรู้การให้อภัย คุณจะสามารถเยียวยาอดีตได้ เพราะว่าจิตวิญญาณของคุณจะเป็นอิสระจากพันธนาการนั้นนะคะ คุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะ พลังของอิสรภาพจะมานะคะ You deserve love คุณเป็นที่รักนะคะ และคุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักที่ดีเยี่ยมที่สุดนะ พลังงานสวยมากเลยนะคะ ขอให้มั่นใจในตัวเองนะคะ True Love กรีดยาวๆ คุณพบเจอรักแท้แล้วนะ ชาวราศีพิจิก และนี่คือบทพิสูจน์ของรักแท้นะคะ แล้วก็เป็นเส้นทางของรักแท้ด้วยนะ คุณทั้งคู่น่าจะมีการพิสูจน์หัวใจหรือว่ามีลักษณะความรู้สึกที่จะมั่นใจกันและกันมากขึ้น และมั่นใจในความรักครั้งนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า สัญญาณของคู่ soulmate twin flame คือการเรียนรู้ด้วยพลังบวกนะคะ พลังงานบวกและพลังงานบุญ และเมื่อคุณมาหลอมรวมกันเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกัน นี่คือรักแท้ของคุณทั้งคู่อะพลังสัญญาณอลังการมากๆเลยนะคะ จะเป็นความรักที่อมตะนิรันดร์กาลเลยนะคะ คุณจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ชาวราศีพิจิก ว้าวเลยนะ ผู้อ่านขอสัญญาณจากจักระนะคะ ไพ่พลังงานอยากบอกอะไรชาวราศีพิจิกบ้าง ในช่วงเดือนสิงหานะคะ ขอ4ใบ มาแล้วใบแรก acceptance นะคะ การยอมรับ self worth นะคะ การเห็นคุณค่าของตัวคุณเองนะ รักตัวเองเยอะๆนะคะ โอ้โห แล้วก็แฮปปี้มีความสุขนะคะ joy เลยนะ พลังของความสุขสนุกสนานร่าเริงนะคะ Impasse เป็นสัญญาณออกมาว่า ขอให้คุณ enjoy กับชีวิตนะคะ ผ่อนคลาย สบายๆ มีความสุขใช้ชีวิตแบบแฮปปี้สดใสนะคะ เพราะนี่คือเสน่ห์ของคุณ รักตัวเองให้มากๆนะคะ ดูแลตัวเอง รักตัวเองทั้งเรื่องของการพักผ่อนอาหารการกินสุขภาพนะคะ ดูแลตัวเอง รักตัวเองเยอะๆเลยนะคะ คุณมีค่ามากๆสำหรับตัวคุณเองและคู่ของคุณด้วย เขาจะรักคุณมากเลยนะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าของคุณนะคะ คุณคือสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตของเขานะ ขอให้คุณยอมรับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ยอมรับตัวเองด้วยนะ เป็นตัวของคุณเองนะคะ เพราะเขาจะรักในสิ่งที่คุณเป็นนะ คนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาจะยอมรับและรักคุณนะคะ สิ่งที่คุณเป็นนะ ตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ ที่สำคัญ ถ้าเกิดชาวราศีพิจิกเนี่ยรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไปต่อไม่ได้ มันมีทางตันนะคะ จักระออกมาบอกว่าไม่จริง ความรักแท้ รักแท้เอาชนะทุกสิ่งได้นะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการจัดการของคุณนะคะ การจัดการจะทำให้คุณสามารถที่จะมองเห็นภาพกว้าง มองเห็นมุมมองที่กว้างขึ้น และสามารถจัดการทุกอย่างได้นะคะ ขอให้แฮปปี้สดใสมีความสุขนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกนะ จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ จะทำให้คุณมีพลังในการจัดการสิ่งต่างๆได้สำเร็จนะ พลังสวยมาก ผู้อ่านอยากขอพลังงานจาก Whisper of Love นะคะ มอบให้กับชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนสิงหานะคะ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะคะ โอ้โห Love make the difference นะ พลังงานของความรักจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะคะ คุณจะรู้สึกถึงความปลอดภัย ความอบอุ่น ความมั่นคงในชีวิตนะ แล้วก็รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองนะคะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตเราดีๆ แล้วก็มีความสุขมากๆ ความรักครั้งนี้จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในทิศทางที่สวยงามมากๆ อยู่กับปัจจุบันและฝันถึงอนาคตนะคะ Everything is possible นะคะ ทุกอย่างเป็นไปได้ ว้าว ความฝันของคุณนะคะ จะกลายเป็นจริง สิ่งที่คุณวางแผนไว้นะ จักรวาลเทวดานางฟ้าออกมาบอกเลยว่าฝันจะกลายเป็นจริงนะคะ โอ้โห พลังงานสวยมาก ขออีกใบนะคะ มาแล้ว Have patience ขอให้มีความอดทนนะคะ ขอให้มีความอดทนรอด้วยพลังงานบวกนะคะ มันเหมือนกับคุ้มค่าที่จะรอคอยนะ เพราะว่าความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ดีเยี่ยมมากๆ คุณจะเป็นที่รักของเขานะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ต้องมีการพิสูจน์ ต้องมีความฮึดน่ะ ต้องมีแรงฮึด ต้องเอาชนะให้ได้นะคะ ต้องมีความพยายามนะ คุณทั้งคู่จะพยายามด้วยกัน เขาคนนั้นก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เชื่อมั่นและเชื่อใจในความรักของเขานะคะ เพราะนี่คือพลังของรักแท้นะ นี่คือพลังของรักแท้ สัญญาณคือจะมีบทพิสูจน์บททดสอบคุณทั้งคู่ และณเวลานี้นะคะ เดือนสิงหาเนี่ย เป็นสัญญาณที่ออกมาบอกเลยว่าคุณจะต้องมีการเดินทางและ คุณจะต้องออกไปเพื่อพบเจอเขาออกไปทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ความรักครั้งนี้เจริญเติบโต และสวยงามนะคะ เป็นพลังของรักแท้นั่นเอง พลังสวยมากๆบอกเลย ชาวราศีพิจิก ผู้อ่านก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ